วันนี้จะไปไหว้พระ ในวัดรอบๆนาโกย่านะ ที่แรกที่จะไปก็คือวัดโทกันจิ ลงสถานีโมโตยามะใช้ รถไฟสายสีเหลืองนะ รถไฟใต้ดินสายสีเหลือง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่วัดโทกันจิที่แรกแล้วก็ วัดใกล้ๆกันกับวัดโทกันจิ อยู่ห่างออกมาหนึ่งสถานีก็คือวัด ไท
นิไทจิ
นิทไทจิใช่ป่ะวัดนิทไทจิ
เป็นวัดของรัชกาลที่5ไม่ใช่วัดของรัชกาลที่5รัชกาลที่5ท่านเคยมาที่นาโกย่าเมืองนี้ และท่านได้ให้พระบรมสารีริกธาตุไว้อยู่ที่วัดนี้เดี๋ยวเราจะไปสักการะไหว้พระที่วัดนิไทจิกันด้วย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปวัด นิทไทจิก่อนนะ ให้ลงที่สถานีคาคุโอซาน สายสีเหลืองเหมือนกันหนึ่งสถานีก่อนที่จะถึง โมโตยามะ ที่จะไปวัดโทกันจิ เพราะว่าเดี๋ยว ตรงสถานีโมโตยามะมันจะมีรถไฟสาย สีม่วงซึ่งเป็นสายวงกลมของนาโกย่า ที่จะไป เจ้าแม่กวนอิมอยู่ นี่เรามาหน้าร้อนนะมันก็จะแบบ ร้อนมาก ร้อนกว่าเมืองไทย อบอ้าว มันจะเห็นว่า ไม่ค่อยมีคนออกมาเดินเท่าไหร่มันร้อน ทางออกให้ใช้ทางออกหนึ่งนะ ขึ้นทางออกหนึ่งมาแล้ว เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย ประมาณ 550 เมตร ไปกลับก็1 กิโลกว่าๆแต่ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะแบบเดินได้สบายๆ ไม่รู้สึกอะไรมาก ข้างหน้านะจะถึงแล้วนะ ความร้อนของญี่ปุ่น มันร้อนแบบ ร้อนแห้งๆร้อนแบบอบๆเหมือนเราอังเตาอบอ่ะ ไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยมันร้อนแล้วแบบ ยังมีความชื้นยัง มีลมพัด แต่เวลาญี่ปุ่นร้อนคือ ลองสังเกตใบไม้ดู ไม่มีใบไม้ไหวเลยสักใบเดียวเห็นไหม แทบไม่มีลมเลย เนี่ย แต่ว่า มันแลกมากับความสวยงามของ ต้นไม้ที่มันแบบใบมันสะพรั่งอะ หน้าร้อนที่นี่อะ กรกฎาสิงหาคือ ช่วงที่ร้อนพีคสุดของญี่ปุ่นนะโอเค เรามาถึงแล้วนะ คาคุโอซานนิไทจิ มันไม่ได้แบบเป็นวัดแบบท่องเที่ยวจ๋า เป็นวัดที่แบบ ยังไงอะเต็งคนญี่ปุ่น
อะไร
เขานับถือเหรอ
นี่ก็เป็น วัดสำคัญวัดท่องเที่ยว คนไทยมา เพราะว่ามีรูปของรัชกาลที่ 5เป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
รัชกาลที่ 5 เคยมาที่นี่แล้วก็มอบ พระบรมสารีริกธาตุไว้ให้ สวยไหมดูสิ ดูท้องฟ้า
เนี่ยภาพอยู่ตรงนี้
เนี่ยมุมเนี้ยสวยเลย นี่นะ รูปปั้นของ องค์รัชกาลที่ 5 ที่วัด นิทไทจิ วัดนี้คือวัด ญี่ปุ่นไทยเป็นวัดแห่งความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น จะเห็นว่าเนี่ย มีช้าง มีดอกบัวแล้วก็ พระก็จะเป็นพระแบบไทยนะ มีภาษาไทยติดอยู่ด้วยพระพุทธศากยมุนี ป้ายด้านหลังนะแล้วก็ป้ายด้านหน้า เป็นภาษาญี่ปุ่น ก็จะมีธูปให้จุดครับที่ญี่ปุ่นเขาจะมีเฉพาะธูปอย่างเดียวนะ แล้วก็จุดทางกำเลยจะไม่มีเทียนนะ ถ้าเกิดเราจะจุดเราก็นี่หยอดเหรียญลงไปแล้วก็เราสามารถที่จะทำบุญหยอดเหรียญเพื่อการบำรุงรักษาวัดการดูแลวัด ต่างๆเนี่ยหยอดลงไปในตู้นี้นะ มี วัด ญี่ปุ่นไทย หรือนิทไทจิเปิดตี 5ปิด 5 โมงเย็นนะครับ สำหรับวัดโทกันจินะให้เดินออกสถานีโมโตยามะทางออก 6 นะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินขึ้นไปตามทางนี้เลย เดี๋ยวพอไปสุดตรงถนนตรงนู้นก็จะเห็น เขตของวัดนะ เดินมาสักพักนึงนะ ประมาณไม่ถึง10 นาทีก็จะถึงทางเข้าวัด เงียบสงบ บรรยากาศจะเหมือนวัดในป่าเลยนะ ดูสิ เป็นป่าทั้งนั้นเลย ก็ตรงซุ้มประตูทางเข้า นี่ มีทางลงไปด้านล่างด้วย แล้วก็นี่ก็คือตัวศาลาวัด อยู่ตรงนี้ เดินมาตรงพระใหญ่สีเขียวนี่นะ ที่เป็นทางลงมา ด้านล่างเดินผ่านสุสานเข้ามา ก็จะเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีเขียว มาที่นี่นะ เนื่องจากว่าวัดเนี่ยอยู่ในป่า มันเป็นวัดป่า เพราะฉะนั้นยุงจะเยอะนะ ยุงจะกัดได้เพียบเลย ให้ระวังยุงด้วย
ว่าเหมือนกับที่วัดเทพธารทองเห็นไหมสีเดียวกันเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะไปโอสึคันนอน ซึ่งจะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะ เราจากวัดโทกันจิเนี่ย เราจะใช้รถไฟสายสีม่วง นั่งไปลงที่สถานียาโกโตะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยน ไปขึ้นสายสีฟ้านะ จากสถานียาโกโตะไปสถานีโอสึคันนอน อันนี้เรากำลังรออยู่ จากรถไฟใต้ดินใช้ทางออก2นะ ขึ้นมาแล้วก็เดินตรงไปเลย โอสุคันนอน จะอยู่ ตรงนั้น ที่เป็นต้นไม้นั่นนะ นี่นะ โอสุ คันนอน
และยังไม่ได้ไปดูตรงโน้นเลย
ไหนองค์เจ้าแม่กวนอิมอยู่ไหน
ข้างใน อยู่ข้างในนี้
อยู่ด้านในนี้ ตรงนี้จะ ดูมีคนเยอะกว่า2วัดเมื่อกี้หน่อย อันนี้เป็นวัดพุทธเหมือนกันเนาะ
ใช่
กำลังมีสวด อยู่พอดีเลยนะ ทางขึ้นทางนี้ ร้อน วัดมี เป่าละอองน้ำนะแต่ก็ไม่ช่วยเท่าไหร่นะ เข้ามาด้านในละ นี่ท่านกำลังสวดพอดีเลย จุดธูปนะครับธูปจะมีอยู่ตรงนั้น100 เยนนะหรือว่า ตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้เวลาบ่าย 3:20มีพระท่านสวดอยู่พอดีเลย เบียร์ก็เลย จุดธูปไหว้ พระสักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้ธุรกิจ เจริญเติบโตทำมาค้าขายคล่อง ร้อนมากเลยนะ แล้วเราก็มาปักธูปในกระถางธูปด้านหน้านะ นี่ปักลงไปเลยเอ้าหล่นลงมาอันนึง ปักไปโอเค ตรงด้านข้างวัดจะมี shopping street อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาเดินตรงนี้ต่อได้เลย
ไปหาอะไรกินต่อ
เดี๋ยวจะหาอะไรกินสักหน่อยนะยังไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เช้า ตอนนี้บ่าย 3:30ละ หน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคนจะเยอะ คนญี่ปุ่นนะเยอะ แล้วก็คนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนก็จะเป็นฝรั่งนะยุโรปอเมริกา ประเทศคนในเมืองหนาวนะเขาชอบมาเที่ยวเวลามันเป็นหน้าร้อนนะ แต่คนไทยไม่ค่อยมีนะเพราะว่า คนไทยเราไม่ชอบหน้าร้อน ก็ จะคึกคักอีกแบบหนึ่งนะคือคนญี่ปุ่นนะปิดเทอมเด็กปิดเทอมใช่ไหมเด็กก็จะมาเที่ยวกันเยอะ ไปดูไหมร้านของฝาก แวะกินร้านอาหารกินได้เลยแวะกินร้านวากายาสะโอสึนะ สั่งข้าวหน้าปลาดิบ จานนี้ 2,700 กว่าเยนนะ มีไข่แซลมอนไข่หอยเม่นแซลมอนแล้วก็ ทูน่าสับนะครับ เดี๋ยวร้านจะมีเป็นข้าวหน้าปลาดิบทั้งนั้นเลยนะ ก็ ลองกินจะลงมือทานแล้วนะ อร่อยไหม
ตอนนี้หิวกินได้หมด
อร่อยแล้วเลย
อืม
ไข่หอยเม่นนะ ร้านนี้อร่อยนะ
อืม
ร้านนี้อร่อยมาก ถ้าผ่านมาช้อปปิ้งแถวนี้แวะมากินนะอร่อย ตอนแรกนึกว่าแบบ จะธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่มันอร่อยกว่าปกติ
ทุเรียน
อืม อร่อยมาก <coughs>
แล้วก็ทำสาหร่ายเป็นชั้นๆ
อืม มันเป็นดวงนะที่ได้มากินร้านเนี่ย เพราะว่าตอนแรกจะกลับไปแถวโรงแรมแล้ว แต่ก็
เห็นนะ
เห็นร้านนี้พอดี จริงๆเดินมาผิดด้านด้วยนะ จะไปสถานีรถไฟต้องเดินอีกด้านหนึ่ง เลยได้มาเจอร้านนี้ พรุ่งนี้กลับแล้วนะไอ้ นาโกย่า ทริปนี้จบแค่นี้แหละ ถ้าเกิดว่า อยากติดตามคลิปท่องเที่ยวของช่องของเรานะ เบียร์กับปุย อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ YouTube มันไม่ค่อยฟีดคลิป ถ้าไม่กดกระดิ่งจะไม่รู้เลย เผื่อไว้เป็นไอเดียในการ วางแผนไปท่องเที่ยวของเพื่อนๆนะ ขอบอกว่ามันอร่อยมากจนต้องเบิ้ลนี่
อ้าวกินไปแล้ว
อุ้ยเบิ้ลไม่เป็นไร <laughs> เบิ้ลเบิ้ล อันนี้จานที่สองนะ จะมีอุนิ มีกุ้ง มีแซลมอน ไข่แซลมอน ก็ต้อง ใส่โชยุหน่อย โชยุของร้านเขาจะมีแบบผสมวาซาบิ กับแบบไม่ผสมวาซาบินะ ร้านนี้อร่อยจริงนะ จนต้องเบิ้ล
ขออูนินิดนึงได้ป่ะ
อ่ะ คือ ไอ้ที่อร่อยสุดๆแต่คืออันนี้นะ คืออูนิเนี่ย สุดยอด มีกุ้งหวานนะ ทริปหนึ่งเจอร้านอร่อยแบบนี้สักร้านหนึ่งก็คุ้มแล้ว ที่ไทยมันหากินรสชาติแบบนี้ไม่ได้อะ มันอาจจะมีนะ แต่แบบมันไม่ได้ใกล้บ้านเรา อื้อหือ
อิ่มของแท้ เข้า
อืม ทำไมมันอร่อยขนาดเนี้ย
ทั้งหมดกี่พัน
หึ10,000 กว่าเยน ของเด้งเท่าไหร่
1,300
นี่ถึงหมื่นอ่ะ9,000 กว่า คนน้อยจัง
คนญี่ปุ่นเขาเฉยๆกับพวกนี้เลย
เหรอ อืม เหมือนเรากินส้มตำ
นานๆกินที
เหมือนเรากินส้มตำไก่ย่างนะ
อืม